จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการเล่นกระดูกหักไม่ได้จบเพียงแค่ map เดียวหากเพื่อนๆเชียร์ใครช่วยคอมเมนต์บอกเราในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ
วันนี้เราจะทำอะไร TV Woman นะ
ฉันจะมาเล่นกระดูกหักไง
แล้วทีวีครับฟูว่าไง
เออฮาฟูไม่อยากกระดูกหักขอนอนก่อนนะครับ
อ้าวเดี๋ยวก่อน
ฮับฟ
แคลเซียมอ่อนขึ้นมาทันทีเลยตื่นมาเดี๋ยวนี้เร็ว
ู
โอ้ยกิ้งหลบ
เร็ว
ซ้ำตีต้อง
กิ้งหลบจุ๊บ
เร็ว
ซ้ำตีต้องซ้ำตีต้องซ้ำตีต้องซ้ำตีเอาคนล้มให้ซ้ำคนล้มให้ซ้ำมีใครจะล้ม
เร็ว
เจ็บแล้วฮาฟู
อีกไหมครับ
แกไปเป็นคนแรก
นี่
เหรอมานี่
แกไปคนแรกเลย
พร้อมยังครับฟู ไปเลย
ว้าย ว้าย
ฟูบินได้ ต่อไปใครอ่ะ
นี่แกก็ไปอีกคนหนึ่งไปนี่ไง
แล้วแกก็ไปอีกคนเลยไปดีแหละ
ว้าว้า ว้ายเจ้าหมีบ้า นะทำไมพวกแกไม่ลงมาเล่นตรงนี้สิ
แกก็เล่นคนเดียวไปดิ
ไม่เอา
อะไรอ่ะนี่มันแบบว่าน่าสนุกออกดูสิเนี่ยไม่เห็นจะสูงเลย
สนุกไหมล่ะเดี๋ยวฉันปาระเบิดใส่อ่ะดู
ว่าอย่านะ
เนี่ยสนุกไหมล่ะ
เจ้าหมี
ปาระเบิดนี่
เนี่ย ความสนุกมันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ย
ฉันยังไม่ทันเล่นเลยเจ้าหมีบ้า ไป
นี่ไง
นี่เจ้าหมีเล่นอย่างนั้นไม่ได้นะมันต้องเล่นแบบกระโดดตรงนี้เนี่ยไม่เคยเล่นออบบี้หรอ
ดูอีกไหมล่ะกระโดดแบบเมื่อกี้กระโดดปิวๆอ่ะพวกแกเรียงคิวกันไปเลยพวกแกพวกแก๊งทีวีทั้งหลาย
นะ
อาฟู
ได้ครับฟู
นายไปก่อนเลยนายไปก่อนเลย
ได้
แกรู้จักไหมเพียกแฟกเตอร์อ่ะเนี่ยลงไปถ้าไม่ลงฉันยิงอ่ะ
ได้เลย ว้า
ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่
ฮาฟู ฮาฟูขาสั่นขาสั่น
ไปแล้วฟู
ขาสั่นโอ้ยโอ้ยโอ้
ว้าไม
ยเป็นลม่แดด
ลงมาแล้วลงแล้วโอ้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 กำลังไปกำลังไปกำลังไปกลัวความสูงกลัวความสูง
เจ้าหมีแกอย่าเอาปืนจ่อได้ไหม
จ่อได้ไหมเล่าข้างบนนะปะโต
ปืนจ่ออย่างพวกแกจะได้กล้าบอกไว้ก่อนเลยเราจะชิงเงินรางวัลเข้าใจไหม100 ล้านถ้าเกิดว่าใคร
กลัวจับมือฉันไว้ทีกลัวความสูงกลัวกลัวกลัว
จับว่าอะไรนี่แหละจับว่าอะไร
นี่ไง นี่ลงไปนี่
เจ้าหมีแกก็ลงมาสิ
ชิวๆบอกไว้ก่อนเลยนี่ปึ๊บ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 
นี่ แกสามารถกระโดดไปที่อื่นได้ปะ
เยอะไป เดี๋ยวดูสเต็ปหมีอ่ะโดดที่อื่นได้แล้วก่อน
ได้ไหม
นี่ไงโดดลงไปงี้ไง
อุ้ยรอฉันด้วย เย้
นี่
เห็นไหม
เป็นไงโดดหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมนี่
ไหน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 
เดี๋ยวฉันจะกระโดดจากตรงนี้ไปตรงนู้นเดี๋ยวดูนะ
ไหนดูสิ
นี่
ว้าว
นี่ไง เป็นไงเป็นไงมาโดดมาดิ
ไหนไหนรอฉันนะ
โดดมาโดดมา
จุ๊บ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 
มาดิ
ได้ฉันได้เหมือนกัน
กระโดดมาตรงนี้นี่เดินมาเดินมา
เฮ้ย อุ้ยไปเล่น Roblox มาอย่างเงี้ย
นี่เราจะไป เราจะกระโดดตรงนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบ
ปึ๊บ
obby
อุ้ย
ปึ๊บนี่โดดมาโดดมา
อุ้ยสบายมากแล้วทำไมทีวีพวกนั้นมันกระโดดไม่ได้ล่ะเจ้าหมี
นี่ ฮะโอ้พวกนั้นเหรอมันไปปลาซิวมันไม่กล้าโดดกัน
อุ้ยมีทางลัดด้วยเปิดได้ปะอุ้ยเปิดได้ด้วย
เปิดดีเปิดเร็วเปิดเข้าไปเร็วเร็วเร็ว วันนี้เราจะมานั่งดูว่าไปที่ไหนได้บ้าง
มัน ใช่สำรวจแมปกระโดดลงไปนี่ตรงนี้ไต่ได้เจ้าหมีเห็นไหม
ตรงไหนตรงนี้ไต่ได้เหรอฮะที่แกต้องกระโดดเนี่ยบันไดเนี่ยบันไดเนี่ยโดดไปเลย
อ๋อตรงนี้ นี่ลงมาแล้วเจ้าหมีเย้
นั่นแหละนั่นแหละ โดดปึ๊บ
ว้า
ว้ายยัง
เจ้าหมีตัวหนัก เจ้าหมีตัวหนัก ว้าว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 
นี่ตัวหนักเนี่ยเอาไว้ละตัวหนักเนี่ยฮะ
อย่ายิงอย่า
นี่ไง
ยิงว้า
นี่ไงตัวหนักนี่ไงตัวหนักนี่บอกไว้ก่อนว่าหมีเปรี้ยวนี่
ว
ตกขึ้นได้
อะไรเนี่ยนี่เรามาเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่พออีกเหรอ
ยังเล่นได้อีกเล่นได้อีกเล่นได้อีกอยากเล่นได้อีกเล่นได้อีกเล่นได้อีก
เล่ นไปคนเดียวเถอะดูเจ้าหมีนู่นสิมันจะทำอะไรนะ
โอ้ my god โอ้ย
Oh my god.
ยูดูเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก
พวกแกทั้งหมด3ตัวฉันจะเอาของเนี่ยนะมาโยนใส่พวกแกแบบนี้
โยนยังไง
อะไรนะ
ไง
อุ้ย
นี่
เจ้าหมี
สัมผัสได้ถึงอันตราย
ฉันสามารถปรับระยะได้ว่าจะให้มันสูงเท่าไหร่ลองนี่ดิ
ฮะ
ไหน ว้า
อุ้ย
นี่ไง
ว
อุ้ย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 
ว้าว อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยว
หาที่จุก
เอาไปเลยโทษนะเนี่ยนี่ไงเป็นไงกระจุยเลย
โอ้ ยโอ้โห
กระดูกหัก
เหลือใครเหลือใคร
เหลือเกาเองครับอย่าทำเกา
เหลือเกาใช่ไหมเกาเหรอเกา
อย่าทำเกา เหลือเกาอย่าทำเกาเออนี่
เกายืนดีๆแล้วกันเกา
เกา
นี่เกา
นี่เกาอยู่เฉยๆนี่เกาหลบแบบดิจิตอลนะ ไม่โดดนั่นแน่
โลแบบดิจิตอลเหรอเดี๋ยวก่อนหมอเดี๋ยวก่อนเหมือนไส้
ดิจิตอลใหญ่ดิจิตอล
นี่ไงดิจิ
So get away, another way to feel.
ตอลเหรอฮะเนี่ยเป็นไงดิจิตอลนี่ไงเรียกว่าโฮมรัน
ครั้งนี้แหละฉันเอาจริงแล้วฉันจะไม่ยอมฉันจะเอาชีวิตรอดจากตรงนี้ให้ได้เจ้าหมี
ขอเวลานอกหน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ
ฮาฟูขาสั่นไปหมดแล้วอ่ะตามเมื่อกี้ฮาฟูโดนคนแรกเลยฮาฟู
ฮับฟูอ่อนหัก
แหม ลองดูคนสุดท้ายดูไหมล่ะเต็มหน้าเลย
อันนี้ฉันเอาตู้น้ำมาเผื่อพวกแกหิวน้ำฉันก็เลยเอาตู้น้ำมาเสิร์ฟให้ดี
ไม่หิวฮา
ฉันไม่หิวฉัน
ไหม
ฟู
ไม่หิวตอนนี้
ไม่น่าไว้ใจสุดๆ
ฉันไม่หิวตอนนี้
ไม่หิวฮาฟู ไม่รู้
ก่อนอื่นเราต้องปรับ
ไม่
หา
ระยะก่อนนี่ระยะนี่ปรับทุกคนเอาตู้น้ำไปแล้วกันนะนี่ตู้
ปรับทำไม ไม่
ฉันบอกฉัน
น้ำ
เอา
ไม่หิวน้ำไง
แล้วฮาฟู
ไม่หิวโอ้โหย่
นี่แน เป็นไงล่ะ
โอ๊ย
เอาบังหน่อยเพื่อน
ตู้น้ำ
บังเราก่อนบังเราก่อน
ค่อยยังชั่วหน่อย
ไหนลองโทษดิฮะไหนโทษดิ
เออพ่อเลยเหรอ
ว้าย
ไอ้โทษ
TV Woman
เธอ
ดูดิโทษ
ไม่โดนหรอก
นี่เนี่ย
ว้าย
ว้าย
Oh my god.
ว้าย มีคนตายมีคนตายไปแล้ว
มีคนตายแล้วทุกคนถ้าเกิดใครเป็นคนสุดท้ายเราจะแจกรถนี่เป็นแมคลาเรนด้วยคันสีขาวบอกไว้ก่อนเลย
ฉันอยากได้แม็กลาเรนน่ะ
เราจะแจกรถอย่างนี้นี่ไงแจกรถอย่างนี้
ว้าว
รถ
นี่
โอเคไหม
สวยจังเลยฮาฟู
รถสวยไหมอยากได้ปะล่ะอยากได้ไหมอยากได้รถกันไหมฮะ
มา
อยากได้ฮา
ว้า
นี่
ฟู
ว้ายฉันจะตก
เล็งก่อน
ว้าวว้ามีคนตกมีคนตกลงมาแล้ว
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยฉันยังอยู่เขายังชั่วหน่อยเจ้าหมีแกแจกรถบ้าอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ
ฉันเอารถคันนี้ไหมนี่รถคันนี้ฉันเชื่อเลยว่าแกคงต้องชอบ
เจ้าหมีจะบ้าเหรอ เจ้าหมี
นี่เดี๋ยวก่อนหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน
ฉันไม่เอา ฉันไม่ขับรถบรรทุกตอนนี้ฉันเหลือคนสุดท้ายแล้วอะ
นี่ มันไม่ใช่รถบรรทุกมันรถขยะ
บ้า
นี่แน่พุ่งไปเลยรถขยะ
โอ้ยเขายังชั่วไม่โดนเฮ้ยฉันเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนี่ฉันชนะแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แจกรางวัลไงแจกรางวัลคือรถยนต์นี่รถยนต์มูลค่า
นี่ฉันลงมาตรงนี้แหละฉันต้องหลบ
20 ล้าน
ว้า
นี่แน่รถขยะ
ฉันหลบได้เป็นไงล่ะ
รถขยะนี่เก่งนักใช่ไหมฮะ
เป็นไงฉันเก่งไหม ไม่
อันนี้ก็คือแบบลูกบอล jungle เข้าใจเปล่านี่เราจะเล่นแบบป่าดงดิบเลยใช่
นี่ มันอันตรายมากเลยนะเจ้าหมีดูสิใครจะขึ้นไปได้เนี่ย
ไปไม่ไปกลัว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 ไม่ไปไม่ไปกลัวกลัวไม่ไปกลัวกลัวกลัว
ก็พวกแกไงขึ้นไปไงเนี่ ย
อะไรเนี่ย
กลัวกลัวไม่ไป
นี่
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆมันไม่น่ากลัวกันที่คิด
อาปูไม่ไหวแล้ว อาปูจะเป็นลมอาปูไม่ไหวแล้ว
นะใจเย็น คับฟูลงน้ำก่อนเร็วคับฟูว่ายน้ำก่อนเร็วคับฟู
อาปู
นะ ไม่ตายหรอกอย่างนั้นน่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าเพิ่งขึ้นมานะครับฟูอ้าวโอเคนี่ เป็นไง
นี่ฉันว่าน่าจะตายแล้วอย่างนั้นน่ะ
ดีขึ้นครับพี่หมี
ที่เนี่ยมันจะไม่มีเงินรางวัลหรอกนะแต่มีทองรางวัลแทนนะ
มีทองเหรอครับ
ทอง
มี
ได้ได้
ที่แทน
ทอง
ได้ได้
เงิน
เหรอ
ใช่
ได้เลยได้เลยได้เลย
คือเราจะบุกไปที่ยอดเขาแล้วเราก็จะไปเอาทองข้างบนกันเข้าใจไหม
เย้อย่างนี้ค่อยมีแรง
หายเมา
ได้เลย
จูงใจหน่อย
แล้ว
ใช่แล้วพวกเราก็จะรวยกันแล้ว
เย้
ไป
ไปแล้วเจ้าหมีนำแล้วเจ้าหมี
สู้ ไปเลยสมบัติพวกเราไปเอา
เดี๋ยวทีวีแมนกลับมาก่อน
เย้
สมบัติเร็วเร็วเร็ว
รางวัลเงินรางวัลเป็นของฉันเงินรางวัลเป็นของ
ระวังหินกับ
ว้าย
จุกจุก
ต้นไม้นี่ระวัง
จุกจุก
ว้าย
ของที่มันร่วงลงมา
Oh my god.
นี่ทุกคนมาฝั่งนี้ก่อนมาแอบตรงนี้ก่อนเร็วค่อยๆเดินเดินเดินมาเดินมาเดินมา
ค่อยๆไป รอด้วยเจ้าหมี
นี่ เร็ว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 พวกเราทั้งสามคนจะชิงทองรางวัลกันเข้าใจไหมทองรางวัลใช่ไม่ใช่เงินรางวัลนี่
ฉันกลัว เย้ อุ้ยนี่
เจ้า
เราเดิน
อะไรอะ
หมีโลกเจริญ
มาแอบตรงนี้ก่อน
ที่หลบเหรอ
เจ้าหมีโลกเจริญ
นี่ตรงนี้คือที่หลบใช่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 
ว้ายมันมีหินมาเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยทางซ้ายได้ไหม
อะไรไม่รู้อะตอนนี้
นี
นี่เจ้าหมี่ทางซ้าย
สูง
เราค่อยๆเลาะเห็นก้อนหินไหม
ได้
เอาฟูไปเอาฟูไปแล้วไป
เฮ้ย เอ้า ว้าว
เร็วไป
เจ้าหมีนะว้าว ว้าว
เดินสายไปสายมาเร็ว
เจ้าหมี
เราต้องรีบขึ้นมาเร็วเราต้องรีบขึ้นมาเราทีวีวูแมนเร็ว
เหลือแล้วสองคนแล้วนะเจ้าหมี
เร็วเร็วไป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 
ว้าว ว้าว ว้าว
ฮาฟูฮาฟูรอดแน่นอนเกมนี้
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
นะฉันขับมอไซค์
เอาจริงเหรอ
ใช่
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรแค่บิดบิดบิดเดี๋ยวมันก็พุ่งไปข้างหน้าบิดให้ถึงที่สุดที่คราวนี้
ใช่แล้วลูกพี่หมีแก๊งเรามันแน่นอนอยู่แล้วครับลูกพี
ใช่แก๊ง่เรามันแน่นอนฉันบอกไว้ก่อนเลยเมื่อกี้เราเดินอะเราสู้หินไม่ได้เข้าใจเปล่าเพราะว่าเราเดินเพราะฉะนั้นเราใช้มอไซค์กันเลยดีกว่า
ครับ
สุดยอด
ได้เลย
เร็ว
ไปเลยลูกพี่
ได้เลย
ไปเลยทุกคน
2 1บิดไปพร้อมกัน
ผมว่าไม่รอดครับลูกพี่
ที่มาของคำว่าหมีน้ำ นี่พวกแกทั้งสามคนเมื่อกี้เราอะวิ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมขับมอไซค์ก็ติดบั๊กอีกเอาเนี้ยรอบสุดท้ายแล้วอยากได้ทองกันไหม
ฮะ
อยากได้ฉันอยากได้
ได้ครับลูกพี่ครับฟู
อยาก
มากเลยอะ
ถ้าเราอยากได้ทองอะเราต้องวิ่งแบบซิกแซกเข้าใจไหมวิ่งซิกแซกแบบนักฟุตบอลเข้าใจเปล่า
อ๋อ อารมณ์จุกซ้ายขวาใช่ไหมครับลูกพี่ครับฟู
ใช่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 เราต้องวิ่งตามมาเป็นกระจุกเดียวกันเข้าใจไหมเราห้ามแยกกันนะแบบเมื่อกี้ไม่เอาอะแบบแรกๆอะที่แบบกระจายกันไปไม่เอาเข้าใจไหม
เราต้อง tag team กันเหรอ
โอเคได้ได้ได้เลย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 
ใช่เราต้องไปตามแผนดีๆเดินเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้ก่อนดูลูกบอล
นำเลยหมีนำหมีนำหมีดำหมีดำ
ทำหมีปลอดภัยที่สุด
ลูกบอลไปตรงนู้นแต่เราไปนะ3 2 1วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งซิกแซกซิกแซกซิกแซ
ไป
เร็วเร็วเร็ว
กซิกแซก
ไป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 
วิ่ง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 
วิ่ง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 เหลี่ยม
วิ่ง
ไปไป
เหลี่ยม
วิ่งวิ่ง
ไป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 
เนี้ยแหละเหลี่ยมเนี้ยแหละทุกคนขึ้นมาขึ้นมาให้หมดทุกคนขึ้นมาขึ้นมาหมดยัง
วิ่งวิ่งวิ่ง เย้ เย้ ขอยังชั่วหน่อย
เร็วมาแล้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 ว
โอเค
มา
มาแล้ว
ขึ้นมาหมดแล้วใช่ไหมเราต้องอยู่ตรงกลางแล้วเราไปแอบอยู่ข้างบนตรงนี้ไงขึ้นมาขึ้นมา
แล้วมาแล้ว
โอเคได้ได้ได้
ขึ้นมา
ว้าวว้
ได้
ว้าวว้าว
าวว้าวว้าว
โอ้ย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 โอ้
ว้าว
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 
มีหลอกด้วยอะตรงกลางอะ
มันมีหลอกมันมีหลอกเดี๋ยวก่อนไอ้จุดตรงนี้แหละจุดสุดท้ายนี่แหละที่แบบทำให้พวกเราอะตายกันบ่อยก็คือจุดตรง
เกือบเกือบเกือบ
อันตรายสุดๆไปเลยตรงนี้อะ
นี้ ใช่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  1 2 3ไปไป
โอเค
ไป
ไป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 
ไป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 
วิ่ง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 
นี่ระวัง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 ไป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 
วิ่ง เออวิ่ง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  วิ่ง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 เออเฮ้ย
เร็วเร็วขึ้นมาไป
วิ่ง ไม่ เหลือเราสองคนน่ะ
ใช่แบ่งกันแค่สองคนพอไปไปไป
อุ้ย ศพปิวนั่นน่ะ
สองคนนั้นเป็นตัวล่อเราสองคนพอแบ่งกัน
อย่างนี้เราก็ ได้แบ่งกันสองคนใช่ไหมเจ้าหมี
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้เราแบ่งกันสองคนเราจะรวยกันแล้วยี่ยี่ยี่ไม่มีใครโลกบอกไว้ก่อนเลยหมีขโมยเองจบ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มีสัจจะในหมู่หมีโอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยทางขึ้นแบบนี้จะบ้าแล้วมาเนี่ยฮะโอเคขึ้นแบบนี้ใช่ไหมโอ้ใช้ jetpack เลยโอ้ นี่ลอยเลยเป็นไง ลอยเลยมองไม่เห็นสะดุดลงไปตายตรงนี้นี่ไงนี่บินไปเลยโค้งเท่านั้นแล้วนี่เส้นอย่างนี้ใครจะไปได้ฮะโอ้โห นี่บินเลยบินโอเลยบินโฉบเลยไม่มีแล้วสินะนี่ลงเลยโอเคจบใช้ jetpack เลยง่ายดีอ้าวเดี๋ยวก่อน
ในที่สุดฉันก็มาคนแรกฉันได้ทองแล้วฮ่าฮ่าฮ่าอะนั่นใครอ่ะ
ฉันเองหมี
เอาเจ้าหมีแกก็มาด้วยเหรอมาทำ challenge นี้ด้วยเหรอเจ้าหมี
ทำไมแกมาคนแรกอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อ้าวก็ฉันอ่ะอยากได้ทองนี่นาฉันก็เลยมาคนแรกไม่บอกใครเลยเนี่ย challenge อันนี้เนี่
ไม่บอกใคร ไม่บอกใช่ไหมงั้นเอาอันนี้ไปกินเลยไปเอาไปเลย
อะไรอ่ะ บาย
นี่แน่เรียบร้อยนี่แน่กำจัดศพหมดแล้วเก็บกลับบ้านแล้วมีรวย